ตรอกแลมคินแฮดดอนฟิลฮะไปไปลุยลุยครับผมได้เวลาลุย แถวนี้มี เฮ้ย มาถึงเกิดใกล้ killer เลยเหรอ โกยกอบโกยก่อน ฮือฮือฮือว่ะ ฮือฮือฮือมาแถวเนี้ย อุ้ย
คนหลายใจก็พูดไปเรื่อยคนใจเดียวพูดคำเดียว
แล้วมาว่ะ คนหลายใจก็พูดไปเรื่อยคนใจเดียวคนใจเดียวพูดคำเดียวขอบคุณคุณวาลินนะครับ ไอ้แล้วจะเสียงดังทำไมเรา โอ้ killer ก็เห็นหมดดีอย่างเงี้ย killer ก็รู้ดิ ตีอะไร ตีอะไรมา อ้าวไม่โดน มา ยาวๆครับยาวๆกระตุย ผมจุกเองรอบนี้ รอบนี้ผมจุกเอง ผมเอาให้เองรอบนี้ จุกให้ killer ร้องไห้เหรอ step เดินผ่านกับ killer ตึงๆ แบบว่าเดินจ้องหน้ากันอะยืนจ้องหน้ากันเลยเมื่อกี้ เออ <laughs> อะไรมันอะโอ้โหเหลือจะเชื่อ คือแบบผมก็ยืนเนียนอย่างเงี้ยเลยนะเขาก็เดินผ่านไปเฉยๆเลย คิดว่าผมเป็นตุ๊กตามั้งเนี่ย อ่ะปั่นละ อะไรก็ไม่รู้ เจอ killer อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ละรอบ หัวจะปวดเลยเนาะ เดวิดคุง คิดมากนะเนี่ยหัวงอกหมดแล้วเนี่ยคิดมากแล้วเราอะแต่ผมสวยมากเลยนะ เนี่ยอนาคตนะถ้าเกิดผมแก่ผมก็อยากจะได้ผมสีขาวๆเงี้ยแบบขาวทั้งหัวไปเลยไม่ย้อมด้วยครับ ปล่อยอย่างนี้เลยแต่เขาไม่น่าจะได้อย่างนี้นะ เขาก็สวยเกิน ถ้าได้อย่างนี้น่าจะหล่อเหลาว่ะ แต่อาจจะไม่เข้ากับเบ้าหน้าผมเท่าไหร่ หน้ามันต้องเข้มๆดุๆ อืมเล่น พับจี กับผมไหมพอดึกเอ้ยเดี๋ยวกด skill check ก่อน พอดึกละมาเล่นรหัสนาน่าจะหายละ พับจี นี่ผมเล่นในคอมนะคุณ คุณเล่นในโทรศัพท์กับในคอมมันน่าจะเล่นด้วยกันไม่ได้นะ คุณเล่นในไหนครับผมคุณเล่นในคอมเปล่า ถ้า พับจี น่าจะได้อยู่ แต่ผมเล่นชิวๆนะครับผมไม่ได้คิดอะไรเยอะนะไม่ได้ขึ้นแรงไม่ได้อะไรหรอก อือหือเฮ้ย เขาปาอะไรมาเขา ตึง ผมจะเนียนไปช่วยเพื่อนนะผม เอ้า เฮ้ยเขาวิ่งไปเทรดอย่างนั้นเลยเหรอ เอาดี โชะเต็มหลัง เฮ้ย เสร็จแล้ว นี่ไง อย่าไปกลัว เสร็จแล้วครับผม วิ่งแบบสุดกำลัง เอาเราล้มสองคนอย่างนี้ ผมต้องไป ผมไปฮิวเพื่อนยังไงอะ ไม่น่าทันว่ะเพื่อน ไม่น่าทันอ่ะเพื่อน โอ้โห แย่มากเลยครับ ทำไมเขามาเทรดเพื่อนอย่างนี้วะ ผมไม่เข้าใจเลย เกมไปได้ด้วยดีเลยนะ ตอนแรกอะ เกมกำลังดีเลยครับ คุณให้เขามาเทรดทีเดียวจบเลย ไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวฮิวให้ใหม่ killer กลับมาปะ ไปแล้วครับผม killer ตามคนนู้นไปแล้ว งั้นเราปั่น งั้นเราปั่น ไม่โดน killer ซ้ำจริงจัง ตึง อืม คุณชื่ออะไร ผมจะลองไปหาดู อ่านเม้นต์อายัง คอมพัง ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อ เมื่อกี้ผมตั้งใจเล่นอยู่ครับผม ขออภัยด้วย เฮ้ย แล้วเพื่อนล้มเลยว่ะ เพื่อนล้มกันง่ายจังวะ <laughs> โอ้โห โอเคครับผม งั้นเราน่าจะจอยกันไม่ได้นะ ถ้าเกิดคอมพัง ผมชื่อโอนะ คุณ คุณเลิฟ คุณจะ search หายังไงอะ ผมชื่อโอ เอาไป search ยังไงอะ เอาไป search อะไรก่อน แข่งปึ๊กดิเพื่อน เอาเครื่องก่อนดิเพื่อน เอาเครื่องก่อนดิเพื่อน ผมเอาเครื่องก่อนนะ ผม ไม่เน้นช่วยไวอยู่แล้วไง แต่มันจะกลายเป็น trade อะ เห็นไหม มันจะกลายเป็น trade นะ เนี่ย trade อะดิ แล้วถ้าเกิดล้มแล้วเพื่อนอีกคนนึงโดนแขวนนี่ยุ่งเลยนะ ทีมเราเล่นกันแปลกๆครับผม ผมก็เลยรู้สึก ผมรู้สึกแม่งๆอะ แม่งๆ ขอเอาเครื่องก่อน เนี่ยเห็นปะ หนึ่งคนบนเสาอีกหนึ่งคนล้ม ผมถึงบอกไงว่าใจเย็นๆ เอาเครื่องก่อน โอเค อุ้มแล้วครับ เขาซ้ำแน่แหละ killer เขาซ้ำคนนี้แน่แหละ ไปก่อนเพื่อนไป ไปเร็ว สนใจตัวผมว่าล่ะ killer เขาน่าจะซ้ำคนนู้นเลยปะ ไม่ว่ะ เดี๋ยวผมลากไปไกลเลยครับไม่เป็นไร โดนหนึ่งที ลากไปหลังบ้านดีกว่า ไปเล่นที่สวนไหม เครื่องจะเสร็จนี่นี่หว่า เครื่องจะเสร็จอยู่แล้วนี่หว่า เราหิวก็หิวไม่เสร็จครับผม ช่วยเลย ตึงไปเลยเพื่อน หาที่ฮิวกันเครื่องเสร็จละ มีฮิวในบ้านดีกว่า เอาผมจะฮิวให้เพื่อนก่อนซะหน่อย ผมยังไม่เคยโดนเลยไง ผมตรึงแล้วบาดเจ็บกันทุกคนอย่างนี้ถ้าเกิดใครล้มนี่ซวยนะ ฮิวมา regroup กันก่อนไหมเพื่อนรีบวิ่งไปไหนวะนะมา regroup ก่อนดิเพื่อน มา regroup ก่อนดิเพื่อนในบ้านในบ้านวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาดิ วิ่งเข้ามาดิแล้วไปยืนทำอะไรหน้าบ้านนะ เพื่อน เราฮิวให้เองเพื่อน เปิดประตูตอนนี้ไม่โอเคนะเพื่อนเอาคนมันตายเลยวะ จะฮิวไหมหรือจะเปิดโอ้โหเพื่อนเลือกเปิดวะ ถ้างั้นผมต้องจู้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ ส่งเสียงดังไปก่อน ไม่โดน ไม่โดนหรอก เพื่อนเปิดประตูหรือยังเนี่ยผมจะได้วิ่งออกไป เพื่อนเปิดประตูฝั่งไหนวะ โอ้โหโนวันว่าแล้ว ว่าแล้วทำไมมันตี โอ้โหผมว่าจะยื้อให้เพื่อน killer no one ตึงๆออกไปเลยเพื่อนถ้างั้นนะไม่เป็นไร เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นตอนแรกผมคิดว่าจะแบบว่า killer เขารอเปิดประตู รอให้เพื่อนเปิดประตูเฮ้ยรู้ละผมคัน คันกดดันดีกว่า Killer ตัวนี้เอาจริงวะ พวก No One มาซะด้วย งาเอ้ย เออ เซ็นเซอร์ให้ด้วยครับผมเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ให้พร้อม นี่ต้นเกมตึงนัก ไอ้หนุ่มหัวขาวต้นเกมตึงนักโดน โดนทุบเลย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย